โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Roblox นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีไปสนามแข่งนะครับผมใน map The Rider นะฮะผม ก็มีน้องๆคอมเมนต์เข้ามาถามว่าพี่สอนทางที่จะไปสนามแข่งหน่อยได้ไหม ผมก็เลยได้ เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนไปสนามแข่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถใหม่นะครับผมที่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้ฮะ ก็ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยครับเดิมๆเลยนะ ก็รถคันนี้ก็อยู่ในราคา 200,000 กว่าบาทนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะ แต่ว่ามันสวยนะครับผม เนี่ยเขียนว่า F4 นะ สวยมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะขี่รถไปสนามแข่งกันนะครับผม อันนี้ผมจะขี่จากจุดที่เราเกิดมาเลยนะ จุดที่มีการขายรถนะครับผม จุดเกิดเราเลยแหละ แล้วก็ขี่รถออกมา ตามทางของผมมาเลยครับผม แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ เอาเรื่อง โอเค เบรกเบรกเดี๋ยวเลยทางครับผม มันจะมีทางให้เราเลี้ยวลงไปข้างล่าง ทางขวามือที่จะไปถนนใหญ่ข้างล่างนะฮะ ก็ลงมาแล้วแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ก็ขับตรงไปเลย ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้า อันนี้เป็น map แรกเลยนะ The Rider map นี้คือ map แรกที่ผมเล่นเลย ก็อัปเดตหลายหลายเวอร์ชันแล้วแหละ แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาเวอร์ชันแรก map แรกนะครับผม แต่ผมว่า map ก่อนที่จะมาเป็น map แรกอะ map ที่แล้วอะสนุกกว่านะผมว่ามีทางให้ขึ้นเขาขึ้นอะไรด้วย แล้วก็มีสนามแข่งแบบหลายอย่างมาก นี่ฮะ อันนี้คือสนามแข่ง drag นะครับผม สนามแข่งทางตรง ถึงแล้วแป๊บเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองขับดูนะว่ารถที่ผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยแรงแค่ไหน ไฟออกท่อด้วย โคตรเท่ กดคำว่าคลิกที่นี่เพื่อเริ่มนะครับผม มันจะเริ่มเปิดสัญญาณไฟนะครับผม เพื่อที่ว่าเราจะออกตัวนะ เคี้ยวไป สองโอ้ยกล้อครับผม สับสามยกล้อ สับสี่โอ้ยกล้อ โอ้โหมาแล้วจ้า สามล้อแล้ว ก็โอ้แรงอยู่นะ แรงอยู่นะครับผม คันนี้ก็แรงเหมือนกันนะ ราคา 200,000 ครับผม ราคา 200,000 นิดๆ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่จะมาแมปนี้นะครับผม ที่จะมาสนามแข่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะว่าไปที่จุดเกิดเนี่ยเรากดข้างล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็เคลื่อนย้ายเนี่ย มันจะมีเคลื่อนย้ายอยู่2ที่นะครับผม อันแรกก็คือจุดเกิดนี่ครับ อันนี้คือจุดเกิดของเราเลยเนี่ย อันนี้คือจุดเกิดนะครับผม แล้วก็จะเป็นเคลื่อนย้ายการร้านแต่งรถนะฮะ อันที่2นะก็จะเป็นร้านแต่งรถเนี่ยฮะ อันนี้ก็คือร้านแต่งรถนะครับผม เดี๋ยวผมจะขี่จากร้านแต่งรถไปสนามแข่งนะ โอเค อันนี้ผมขี่เวฟ125นะครับผม ก็เนี่ยเลี้ยวมาข้างหลังร้านเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา เบรกซอยนี้ เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้เข้าไป ก็จะเป็นสนามแข่งรถเหมือนกันแหละ ก็มาได้2วิธีครับผม วิธีแรกก็ขี่มาจากจุดเกิดเลยก็ได้ หรือว่าจะมาแบบวิธีที่2ก็คือวาร์ปมาร้านแต่งรถแล้วก็ขี่มานิดนึงก็ถึงครับผม ผมจะขี่เวฟแซดสักหนึ่งรอบนะครับผม นี่ฮะ สีเขียวด้วย สีเขียวเหนียวซับ เดี๋ยวเราจะออกตัวครับผม ถอยแป๊บหนึ่ง กดสัญญาณไฟก่อน 3 2 1 เริ่ม 2 3 4 โอ้โห แป๊บเดียวสี่แล้ว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า หน้าไมค์เป็นหน้าไมค์ดิจิตอลด้วยนะครับผม <laughs> ไม่ใช่หน้าไมค์เข็ม ไปแล้ว อ๋อ วิ่งคันนี้วิ่งได้อยู่ที่181นะครับผม สุดแล้ว วิ่งได้ที่181แต่ถ้าเป็นเวฟอีกรุ่นหนึ่งมันจะวิ่งได้แค่178โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
O E A E A E U I A I O U I A O A I A I O U A.